อันนี้เป็น ผลิตภัณฑ์นะครับจาก ลำพูนนะครับ ภาษาเหนือเขาเรียกว่าอะไรลำลำปูนหรือเปล่า ลำพูนเจ้านั่นครับนี่ลำพูนเจ้านะครับ เดือน เดือนที่แล้วนี่เรา ถ่ายของงานลำปางมาครับอันนี้ลำพูนนะ อันนั้นอันนั้นคืออะไรครับ เอาไว้ที่ใส่จมูกหรือเปล่า อ๋อแหวน เปิดช่วงนี้ดูหนังอินเดียเยอะนะครับก็เลย ลองอันนี้ใหญ่ไปอ่า อ่า
สองร้อยห้าสิบ
นี่สองร้อยห้าสิบอันนี้เป็นวัสดุอะไรครับ
เป็นเงินค่ะเงินแท้
เงินแท้นะครับ
ทำจากแร่เงินเลย
แร่เงินนะครับก็จะ มีคุณสมบัติ ไล่ภูตผีปีศาจ <laughs> ไม่ใช่ นะครับอันนี้ก็มาดูเครื่องเงินอื่นๆนะครับนี่ อันนี้เป็นสร้อยนะครับ เงิน อันนี้อันนี้แร่เงินจาก ลำพูนหรือเปล่าครับ
อ๋อเราซื้อแร่จากร้านทองค่ะ
อ๋ออันนี้ซื้อแร่มาจากร้านทองนะครับ
ค่ะแล้วก็มีกระบวนการทำในชุมชน
อ่าอันนี้ยี่ห้ออะไรอ่านว่าอะไรตาคิหรือเปล่า
TAKI ตะกี้ภาษากะเหรี่ยงแปลว่าลวดลายค่ะ
ตะตะ
ตะกี้
ตะกิ
ค่ะ
อ่าแปลว่าเป็นภาษากะเหรี่ยงนะครับแปลว่าลวดลวดลายนะครับอ่า
ลวดลาย
นะครับอันนี้ชาวกะเหรี่ยงยุคโควิดก็ ใส่แมสนะครับ ลายอันนี้เป็นแหวน ราคาสองร้อยบาทนี่ต้องให้ติด นี่คนขายด้วย เสียดายนะครับที่ว่า ช่วงนี้เป็นช่วงโควิดครับเราไม่ได้เห็นหน้าสวยงามของผู้ซื้อผู้ขายนะครับ นี่ครับเครื่องเงินนะครับมีมีช่องทางการติดต่อไหมครับเนี่ย
อ๋อค่ะ
นี่ครับนำบัตรอ่า นี่ครับ handmade นะครับ
เป็นสินค้าชาวบ้านทั้งหมดเลยค่ะ
นี่นะครับนี่ ตะกี้นะครับแปลว่าลวดลายนี่นะครับ อ่าคืนไม่เป็นไรเพราะมันอยู่ในนี้แล้วนะครับ